ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ก่อนที่ผู้แทนสาธุชนจะได้จุดเทียนธูปด้านหน้ารูปผู้วายชน เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร โดยมีกัลยาณมิตรสมดี กัลยาณมิตรศรีมร แก้วมหาวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ได้น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวรถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหาร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรสมวันดี ทองพระจันทร์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นผู้แทนคณะท่านประธานผู้นำกล่าวคำถวาย ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระประเวศวราสโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาเล่าธรรมะเรื่อง การอุทิศบุญให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า พิธีการอุทิศบุญนี้เริ่มเกิดขึ้นสมัยพุทธกาล ครั้งพระเจ้าพิมพิสารได้ทำบุญถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เมื่อหมู่ญาติที่เป็นเปรตได้รับอนุโมทนาบุญ ก็ส่งผลให้พ้นจากวิบากกรรม จากสภาพเป็นเปรตกันเลยทีเดียว จากนั้นคณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชนได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ยังความปลาบปลื้มปิติใจให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมสั่งสมบุญกุศล และได้รับชมกิจกรรมงานบุญผ่านระบบซูมออนไลน์เป็นอย่างยิ่งครับ